น้องได้ไปแข่ง
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะปิดเบรกกันนะครับพาคุณไปดูงานใหญ่ๆงานนี้ครับงานนี้จะมีขึ้นจนถึงวันที่
ค่ะ
16 พฤษภาคมนี้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงพาณิชย์ครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1นะครับก็จะมีอุดรธานีนะฮะหนองคายเลยหนองบัวลำพูบึงกาฬนะครับตอนที่2ก็จะมีนครพนมสกลนครมุกดาหารและก็ตอนกลางครับมีขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์
ค่ะ ค่ะ
จัดงานใหญ่ที่ว่านี่คืองานอีสาน Border Trade Fair 2017 ขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองครับ
ค่ะมีการนำสินค้า OTOP SME สินค้า GI สินค้าเกษตรสินค้าทุกรายการเนี่ยได้รับการคัดสรรคุณภาพระดับพรีเมียมแล้วนะคะทั้งอาหารอย่างเช่นแจ่วบองอย่างนี้ปลาทูทรงเครื่องหมูทุบแคบหมูปลาอบแห้งข้าวเม่าสดข้าวเม่ากระยาสารทข้าวเกรียบกล้วยฉาบถั่วคั่วทรายโอ้โหแต่ละอย่างนะคะน้ำฟักข้าวน้ำหมักเม่าผงข้าวกล้องก็มีค่ะ
ส่วนคนที่ชอบเรื่องของผ้าเครื่องแต่งกายก็มีเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีผ้าไหมมัดหมี่ชนบทผ้าไหมมัดหมี่ย้อมครามนะฮะผ้าย้อมครามผ้าไหมมัดย้อมผ้าหมักโคลนผ้าฝ้ายพิมพ์ลายผ้าฝ้ายแปรรูปเสื้อตีเกล็ดครับเสื้อผ้าสำเร็จรูปกระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับแล้วก็ของใช้ตกแต่งอีกมากมายเช่นเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงเสื่อกกตะกร้าพลาสติกนะฮะปลอกหมอนผ้าปูที่นอนกระเป๋าเดินทางรองเท้าหนังแท้สมุนไพรเช่นสมุนไพรสปาขัดผิวบำรุงผิวน้ำมันสมุนไพรแชมพูสบู่ลูกประคบสมุนไพรเครื่องสำอางสมุนไพรนะครับที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยแค่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ตัวอย่างเท่านั้นเองจริงๆแล้วยังมีอีกมากมายครับ
อืม ใช่ค่ะและนอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีนิทรรศการค่ะเป็นนิทรรศการสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1ตอนบน2และตอนกลาง12จังหวัดนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปถ่ายภาพเสมือนกับไปสถานที่จริงๆเลยแล้วก็สามารถนำภาพถ่ายนะคะ #อีสาน Border Trade Fair ลุ้นรับรางวัลยอดไลค์สูงสุดกันได้ด้วยค่ะ
ในทุกวันก็ยังมีกิจกรรมนาทีทองนะครับคือการประมูลสินค้าราคาเริ่มต้น1 บาทครับแล้วก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของภาคอีสานแท้มีการร่วมสนุกลุ้นของรางวัลจากการเล่นเกมนะครับแจกกันทุกวันครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้สนุกด้วยแล้วก็ได้ของดีมีคุณภาพได้รับความสนุกสนานความบันเทิงจับจ่ายซื้อของในราคาถูกนะครับก็อย่าลืมครับไปได้งานนี้ครับอีสาน
ค่ะ
Border Trade Fair 2017 นะครับงานมีขึ้นตั้งแต่
ค่ะ
12 ถึง 16 พฤษภาคมที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองจังหวัดระยองครับ
ใช่ค่ะนี่ของดีนะคะมีในทุกจังหวัดจริงๆไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยอย่างที่น้องโยธวาทิตบอกนะคะ
ใช่
เรื่องของการท่องเที่ยวก็เช่นกันนะคะนี่เลยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะจับมือกับเอกชน